สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาดูของสวยของงามครับ ต้นชงโคป่ากำลังออกดอก บานสะพรั่งเต็มต้นเลยครับ เป็นชงโคป่าดอกสีขาว ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ มีหมู่ แมลงผึ้งตอมกัน ต้นชงโคบางท้องถิ่นบางสถานที่จะเรียกกันว่า ต้นเสี้ยว ต้นเสี้ยวป่า แต่ไม่ไม่ใช่ส้มเสี้ยวนะครับ ถ้าส้มเสี้ยวนี่ตามข้อมูลระบุว่ายอดอ่อนจะมีรสเปรี้ยวๆ เอามาทำ อาหารกินได้ แต่อันนี้ผม ลองเด็ดยอดชิมดูแล้วไม่เปรี้ยวครับ มีรสฝาด อันนี้ก็คือเสี้ยวป่า แต่ว่าไม่ใช่ส้มเสี้ยว แต่ท้องถิ่นนี้จะเรียกกันว่าชงโค ดอกเล็กๆสีขาว เป็นช่อๆสวยงามครับ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ อันนี้คนแก่คนเฒ่าเขาจะ เอาใบไปตากแห้งแล้วก็เอาไปมวนยาสูบได้ครับ ส่วนพวกกิ่งก้านอ่อนๆนี่ เอาไปทำตากแห้งทำไม้อ่อยไฟได้ครับ แต่คุณประโยชน์ทางสมุนไพรก็น่าจะมีครับวันนี้ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลครับ อันนี้เขาก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่เป็นสีม่วงก็มี แต่ว่าป่าผืนนี้มันจะมีเฉพาะดอกสีขาว ออกดอกเต็มต้นเลยครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ